นะมันมี คำสอนของ พุทธศาสนานิกาย เซน นะที่เขาเรียกกันว่าซาเซน ในญี่ปุ่นนะ ก็สอนเรื่องกรรมฐาน ไว้น่าสนใจนะ เขาใช้คำว่า meditation is good for nothing นะ good for nothing นี่เป็นสำนวน นะถ้าเราเปิดดูใน dictionary จะแปลว่า ไม่เอาฐาน ไม่เป็นอะไรเลยนะไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้น นะ ซาเซนก็มีเทคนิคของการเจริญภาวนา ก็คือการเจริญกรรมฐานที่ไม่เอาอะไรเลย ไม่เป็นอะไรเลยสักอย่าง ไม่เอาแม้กระทั่ง การบรรลุมรรคผล นะไม่ใช่เพื่อที่จะเป็นคนดี ไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้นนะ ก็บอกว่า ก็แค่นั่งแค่นั้นเอง นะ นักบวช ของนิกายซาเซนก็จะสอนในแบบนี้ซึ่ง พอสอนอย่างนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ว่า นะ เป็นเรื่องที่ คนไม่เข้าใจ แล้วจะปฏิบัติไปเพื่ออะไรการเจริญภาวนาถ้าไม่เป็นอะไรไม่เอาอะไรสักอย่าง นะที่จริงอาตมาก็พูดเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนะเพราะว่า ถ้าจะว่าไปแล้วการเจริญภาวนาเนี่ย จะนิกายไหนก็ตาม เซนนี่เป็นของมหายานนะ นิกายไหนก็ตามที่เป็นของพุทธเนี่ยก็จะลงรอยเดียวกันก็คือ นะ เรื่องของการเจริญภาวนานั้นเป็นเรื่องของการสละละวาง นะไม่ใช่เพื่อที่จะเอาอะไรสักอย่าง หรือเพื่อที่จะเป็นอะไรสักอย่างหรือเพื่อที่ให้ได้มาซึ่งอะไรสักอย่าง นะ มันพอเราได้ยินอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราจะฝึกไปทำไมก็อยู่เฉยๆก็ได้นี่ อยากทำอะไรก็ทำเรื่อยเปื่อยไปปล่อยให้ชีวิตมัน ดำเนินไป นะตามที่มันควรจะเป็น นะเพราะที่จริงแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะอะไรเงี้ย ส่วนมากเราก็คิดอย่างนั้นแต่จริงแล้วไอ้เทคนิคการสอนแบบเนี้ย นะ เราสอนเพื่อที่จะให้ไม่ฝึกหรือไม่ทำด้วย ตัณหา นะ ไม่เอาตัณหาเป็นตัวนำว่าพอนั่งสมาธิแล้วก็อยากจะให้มันสงบอย่างนี้ นะอยากจะเห็นโน่นเห็นนี่มันที่คนอื่นเขาเห็น นะอยากจะบรรลุ ฌานบรรลุอภิญญาบรรลุมรรคผลนิพพานอะไร นะ แต่ว่าไอ้ที่ทำกันอยู่เลยกลายเป็นว่าเราทำในอำนาจของตัณหาว่าอยากจะเป็นอะไรขึ้นมา อยากจะพ้นทุกข์นี่เป็นต้น มันลองใช้เทคนิคอย่างนี้ไปใช้บ้างไม่ได้ทำอะไร นะนั่งเพื่อนั่งเดินเพื่อเดิน นะ ทำเฉยๆนี่แหละไม่ได้ทำเพื่อที่จะเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะ นี่พอวางใจอย่างนี้ก็จะรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามันเบาสบายขึ้นมาไม่มีอะไรหนักอยู่ในใจ นะ แม้บางครั้งที่ เราไปศึกษาคำสอนของพระเจ้าเนี่ยจะเห็นคำว่าเอาตัณหาละตัณหา เอาความอยากปฏิบัตินั่นแหละละความอยากอีกทีนึง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะ นั้นของเซนเองหนึ่งที่เขานั่งอยู่อย่างนั้นนะไม่ใช่นั่งเพื่อจะเป็นอะไรจะทำอะไรนั่งเฉยๆนะนั่งแล้วก็ดูตัวเองไปเฉยๆนี่แหละนะ มันมีนิทานที่ เรามักจะเคยได้ยินคนมาพูดถึงอยู่บ่อยๆก็คือ เรื่องของอาจารย์กับลูกศิษย์เซนที่ นะอาจารย์ถามลูกศิษย์ว่าระฆัง มันดังเพราะอะไร นะระฆังน้อยๆนะที่มันมี นะ ใบโพเล็กๆห้อยลงมาตรงกลางระฆังนะลมก็พัดถูกใบโพนั้น นะ เลยตัว แกนข้างในมันเหล็กข้างในก็จะไปเคาะกับระฆังอีกทีหนึ่ง นะ ลูกศิษย์ก็บอกว่าที่จริงแล้ว นะ เสียงที่มันดังขึ้นมาเสียงระฆังที่มันดังขึ้นมาก็ไม่ใช่เพราะระฆังนะ ไม่ใช่เพราะลมที่พัดระฆังด้วยนะแต่เป็นเพราะใจของเราที่ไปสร้างเสียงนั้นขึ้นมานะ อาจารย์ก็บอกว่า อย่างนี้ยังเข้าใจไม่ถูกต้อง เพราะที่จริงแล้วลมก็ไม่มีระฆังก็ไม่มีเราก็ไม่มี นะ แล้วนิทานก็จบอยู่แค่นั้น นะพอเราฟังนี้เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นนิทานอะไรวะเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง นะฟังแล้วก็ไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะ แต่นี้ถ้าเราโยงกลับมาที่คำสอนของพุทธเจ้านะดั้งเดิมเนี่ยนะที่ ตรัสเรื่องของ Ultimate Truth นะคือความจริงสูงสุด นะหรือ ปรมัตถธรรมเนี่ยนะ ความจริงมันเป็นระดับปรมัตถ์เนี่ยนะ ก็จะเห็นว่าจริงแล้วพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องของความไม่มีอะไรจริงๆก็คือ นะมีอยู่อย่างไม่มีนะคืออนัตตาใช่ไหม ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่จะเป็นอะไรขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้า มีลม นะพัดระฆังดังขึ้นมานะคลื่น เสียงของระฆังนั้นดังมากระทบกับโสตประสาท นะ จิตเข้าไปรับรู้ นะจึงมีเสียงขึ้นมาถ้าจิตไม่เข้าไปรับรู้จะมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ไม่มีความหมายอะไรเลย ไม่มีใครไปรู้ไปเห็นอะไรด้วยมันจะดังหรือไม่ดังก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรือไม่มีความหมายอะไรขึ้นมานะแต่พอมีหู ไปกระทบกับคลื่นเสียง มีจิตที่เข้าไปรับรู้ นะจิตที่เข้าไปรับรู้ก็ไม่ใช่จิตของใคร เป็นเพียงธรรมชาติของจิตที่เข้าไปรู้อารมณ์ในขณะหนึ่งหนึ่งรู้แล้วก็วางลงรู้แล้วก็ดับไปอย่างเงี้ยนะ มันคนที่ปฏิบัติใหม่ๆก็จะไม่เข้าใจนะเพราะเราจะรู้สึก เรารู้ทุกทีเลยได้ยินเสียงนกร้องได้ยินเสียงไก่ขันก็มีเรากำลังได้ยินเสียงนก เสียงไก่มันขันตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะในวัดนี่ไก่แจ้หลายฝูงนะเราก็จะได้ยินเสียงไก่ขัน ได้ยินเสียงรถวิ่งได้ยินเสียงหมาเห่า มีเราเข้าไปรู้ทุกครั้งแต่พอเราภาวนาไปนานๆเนี่ย นะเราจะรู้สึกได้เองว่าพอกระทบแล้วมันก็ดับไป จิตเข้าไปรู้แล้วก็ดับไปไม่ได้ให้ค่ากับเสียงนั้น มันจะกลายเป็นว่าสักแต่ว่ารู้ขึ้นมาทันที ไม่มีใครเป็นอะไร จิตก็เข้าไปรู้ตามธรรมชาติของมัน ไม่มีใครเป็นเจ้าของจิตนั้นอย่างนี้เป็นต้น นะมันก็ลงรอยเดียวกันกับที่ นะเซนเอามาสอน ในเทคนิคแบบเนี้ยนะ ถ้าเราไปดู เทคนิคการสอนในเรื่องของปรมัตถสภาวะล้วนๆอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่า มีอีกศาสนาหนึ่งที่สอนเอาไว้คือศาสนาเต๋า นะ เต๋าก็จะสอนในเรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครที่ต้องเป็นอะไรอย่างนี้ เป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆเต๋าคือธรรมชาติ อย่างหนึ่งแค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้า เราเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะในหลายลัทธินิกายที่เขาสอนไว้ก็จะเห็นว่า นะศาสนาที่ลงไปลึกไปถึงเรื่องของธรรมชาติล้วนๆเนี่ยก็จะ ลงรอยเดียวกันทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าเอง ไม่ได้สอนแค่มุมเดียว เพราะโลกมันได้มีมุมเดียว นะสอนทั้งสองมุมก็คือมุมที่เป็นสมมุติสัจจะด้วยความจริงโดยสมมุติ นะความจริงโดยสมมุติก็มีเรากำลังนั่งสมาธิกำลังหาทางพ้นทุกข์อยู่นี่แหละ นะเรากำลังฝึกรู้กายรู้ใจเพื่อที่จะ นะปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลายอะไรเงี้ยนะไม่เอาทั้งความยินดีไม่เอาทั้งความยินร้าย อันนี้ในมุมของสมมติสัจจะเพราะฉะนั้นเราไปเห็นการสอนแบบเนี้ย ก็เห็นอยู่เยอะแยะในหลายพระสูตรส่วนมากด้วยนะ อย่างเช่นแม้กระทั่งในสติปัฏฐานสูตรก็จะมีคำว่า ภิกษุ ย่อมศึกษาว่าอะไรเงี้ย นะหายใจเข้า นะเธอย่อมรู้ว่ากำลังหายใจเข้าอยู่อะไรเงี้ยก็มีเขามีเราอยู่งั้น นะ แต่ว่าเขาเราพวกนี้เป็นวิธีการสอนในเชิงของสมมติสัจจะ นะจนกระทั่งพอถึงจุดหนึ่งแล้ว ผู้ภาวนาเองย่อมเข้าถึงตัวปรมัตถสัจจะนั่นเองก็คือ เข้าใจความจริงแท้ว่าแท้จริงแล้วไม่มีเราไม่มีเขา นะมันเพียงสักว่าการทำงานของธรรมชาติ อย่างหนึ่งที่มันเชื่อมโยงกันอยู่แค่นั้นเอง ที่มันอิงอาศัยซึ่งกันและกันอยู่อย่างนั้น นะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก นะ ไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรอย่างนี้นะสำนวนพวกนี้ที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะอันนี้คือเรื่องของ ปรมัตถสัจจะนะเพราะฉะนั้นสมมติสัจจะกับปรมัตถสัจจะก็ต้องไปด้วยกันอีก เพราะทุกครั้งที่เราอยู่กับผู้อื่นอยู่กับโลก มันก็ต้องอาศัยสมมติสัจจะ จะไปบอกไม่มีเขาไม่มีเราไม่ได้ ไม่งั้นก็เราก็จะกลายเป็นคนที่เข้าถึงปรมัตถสัจจะแบบเพี้ยนๆนะไม่มีผู้ชายไม่มีผู้หญิงเพราะฉะนั้นพระก็ไปนั่งกอดผู้หญิงได้สินะเพราะไม่มีผู้ชายไม่มีผู้หญิง อาบัติก็ไม่มี วินัยก็ไม่ต้องรักษา เพราะอันนี้มีใครจะต้องเป็นอะไรอันนี้คือพวกตรรกวิบัติทั้งหลาย นะ ถ้าไม่ เอาเรื่องของสมมติสัจจะมาเป็นตัว ยึดโยงไว้ก็จะกลายเป็นเรื่องตรรกวิบัติแบบนี้นะซึ่งมันมีอยู่เยอะแยะนะมีอยู่หลายยุคหลายสมัยที่ มีคนชอบเอาเรื่องแบบนี้มาพูด นะบ่งบอกถึงความไม่เข้าใจทั้งสมมติสัจจะด้วยแล้วก็ปรมัตถสัจจะด้วย นะ หรือประเภทว่า นะ นิพพานก็มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วงั้นไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรเพราะทุกคนนิพพานอยู่แล้วอย่างนี้นะก็แน่นอนนะนิพพานเป็นปรมัตถสัจจะเป็นความจริงแท้ที่มีอยู่อย่างนั้นทุกคนสามารถเข้าถึงได้ นะ แต่ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็จะบอกว่า นะหรือไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็จะบอกว่านิพพานอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่มันกลายเป็นตรรกะวิบัติ นะก็ต้องแยกให้ออก นะในขณะที่ นะตัวอุปาทานมันเข้าไปทำงานยึดถือในขันธ์นี้อยู่แล้วก็ นะสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาในขณะจิตหนึ่งเนี่ยว่ามีเรามีเขาอยู่เนี่ย นะ อันนี้ ก็ต้องอาศัยสมมติสัจจะนี่แหละเป็นฐานในการที่จะเรียนรู้ นะจนกระทั่งเข้าใจว่า นะเมื่อแยกเอาสมมุติออกไปเหมือนแยกเอาเปลือกทุเรียนออกไปแล้วเนี่ย นะ ก็จะเจอเนื้อในอร่อยอร่อยในทุเรียน นะเมื่อเวลาศึกษาธรรมะ ก็แยกแยะให้ออกแค่นั้นเองอะไรคือ สมมติอะไรคือปรมัตถ์ นะอะไรคือเปลือกทุเรียนอะไรคือเนื้อทุเรียนอะไรคือเม็ดทุเรียนอะไรเงี้ยแยกให้ออก นะไม่ใช่ซื้อทุเรียนมากิโลนึงได้มาทั้งเปลือกทั้งเม็ดแล้วก็บ่นว่า นะฉันจะกินแค่เนื้อทำไมต้องเอาเปลือกมาให้ฉันด้วย หรือด้วยความเสียดายก็เลยกินเปลือกทุเรียนก็ไปด้วยอย่างเงี้ยอันนี้ก็กลายเป็นคนโง่คนหนึ่งแค่นั้นเอง นะก็ต้องแยกให้ออกว่าอะไรควร ทำความเข้าใจ เราเรียนรู้เราต้องมีศีลเพื่อจะได้อยู่กับสังคม นะอย่างสงบสุขไม่ไปเบียดเบียนกันด้วยทางกายวาจาใจอันนี้เป็นเรื่องของสมมติสัจจะ นะ ไม่ไปประทุษร้ายคนอื่นเขา นะไม่ทำร้ายตัวเองอะไรพวกนี้อันนี้เป็นเรื่องของสมมติสัจจะ นะทีนี้พอเราฝึกเจริญภาวนานี่ไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องของศีลละ นะไม่ใช่แค่เรื่องของสมาธิละ นะแต่มันกลายเป็นเรื่องของปัญญาด้วยนะต้องครบทั้ง3อย่าง นะพอเราฝึกไปฝึกไปเราก็จะแยกแยะออกเองว่าอ๋อ เนี่ยเรายังต้องมีหน้าที่เป็นลูกอยู่นะยังมีหน้าที่เป็นสามีเป็นภรรยา เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง เป็นพระเป็นโยมอะไรก็แล้วแต่หน้าที่ของความเป็นมนุษย์เนี่ยนะโดยสมมุติเนี่ยนะ มันก็ต้องทำหน้าที่เพราะถ้าทุกคนไม่ทำหน้าที่เพราะยึดถือปรมัตถสัจจะทั้งหมด ก็ น่าจะอยู่กันยากนะ น่าจะ ต่างคนต่างอยู่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะฮะที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่ต้องทำร่วมกันมันมีอยู่และที่สำคัญก็คือมันไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ทุกคนมันอิงอาศัยซึ่งกันและกัน นะเพราะฉะนั้นสมมติสัจจะก็จึงสำคัญ นะเพราะฉะนั้นธรรมะในระดับจริยธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นเรื่องของสมมติสัจจะก็ต้องมี เรามีหน้าที่ที่ทำต่อลูกยังไง มีหน้าที่ต่อสามียังไงมีหน้าที่ต่อภรรยายังไง จะ ปฏิบัติตัวยังไงกับลูกกับพ่อกับแม่กับเจ้านายกับลูกน้องอะไรเนี่ยคำสอนพวกนี้ นะอันนี้ต้องยึดถือเอาไว้นะ มีจริยธรรมในการที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่นๆนะอันนี้เป็นเรื่องของสมมุติ อันนี้ต้องเข้าใจ นะ ทีนี้ในเรื่องของปรมัตถ์ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแท้จริงแล้วมันไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอก นะแท้จริงแล้ว นะทุกคนมีหน้าที่ต้อง ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจปรมัตถธรรมเหล่านั้นปรมัตถสัจจะเหล่านั้นว่าแท้จริงไม่มีอะไรอยู่นะ มันเป็นเพียงธรรมชาติล้วนๆที่กำลังดำเนินไปอยู่ นะเพราะธรรมะในระดับจริยธรรมนี่ นะผู้เจ้าอาจจะบัญญัติขึ้นมานำมาสั่งสอนธรรมวินัยทั้งหลายเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นปรมัตถสัจจะ ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าบัญญัติขึ้นมานะเป็นสิ่งที่พระเจ้าค้นพบกฎธรรมชาติเหล่านั้นแล้วนำมาสอน นะ เหมือนเราไม่เคยไปสร้างอากาศขึ้นมา เราไม่ได้ไปสร้างดินสร้างหินสร้าง อะไรขึ้นมาได้เลยนะธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นคนเพียงเป็นเพียงค้นพบแค่นั้นเองว่า จะต้องเอาหินนั้นมาทำอะไรถึงจะเป็นประโยชน์กับชีวิตมนุษย์ได้อย่างนี้ นะวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ก็ค้นพบกฎเกณฑ์ทฤษฎีทั้งหลายแค่นั้นเอง นะแล้วเขาก็เอาทฤษฎีเหล่านี้มาประยุกต์ ว่าจะเอาวัสดุสิ่งของ นะอุปกรณ์อะไรมา สร้างเทคโนโลยีเพื่อให้มัน มาอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์แค่นั้นเอง นะ มันพวกนักวิทยาศาสตร์ประยุกต์ก็จะเอามาใช้ส่วนนักวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์จริงๆอย่างไอน์สไตน์สร้างทฤษฎีขึ้นมาอย่างเงี้ยทฤษฎีสัมพัทธภาพขึ้นมาไอน์สไตน์ค้นพบอะไรก็ค้นพบกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแค่นั้นเอง นะว่ามีอย่างนี้อย่างนี้อยู่นะแล้วคนก็เอานำมาสร้างทฤษฎีนั่นแหละมาเป็นพื้นฐานในการมาสร้าง ระเบิดปรมาณูอะไรอย่างนี้ต้นหรือมาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์นะ มาสร้างความวิบัติก็ได้มาสร้างสรรค์คุณค่าให้กับชีวิตก็ได้อะไรเงี้ย เหมือนกันสิ่งที่พระเจ้า ทรงค้นพบในระดับสมมุติเองก็เอาไว้ใช้ นะเพื่อที่จะ ควบคุมสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะส่วนในระดับปรมัตถสัจจะ ค้นพบกฎธรรมชาติแล้วก็นำมาเปิดเผยให้ทุกคนเห็นว่า เราทุกคนสามารถเข้าถึง ภาวะเหล่านี้ได้เข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเหล่านี้ได้ นะพอถึงเวลานั้นมันก็ไม่มีใครจะต้องเป็นอะไรแค่นั้นเอง นะเมื่อเข้าถึงแล้วนะก็ไม่มีใครจะต้องเป็นอะไร ไม่มีใครจะต้องเกิดแก่เจ็บตาย ไอ้ความเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติ อย่างหนึ่งแค่นั้นเองนะไม่มีใครที่จะบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาได้ นี่เป็นต้น อยากจะเกิดอยากจะแก่อยากจะเจ็บอยากจะตายแค่ไหนมันก็ไม่เป็นถ้าไม่มีเหตุปัจจัยพร้อมที่จะเป็นอย่างนั้น นะหรือไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นมันก็จะเป็นถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อมนี่เป็นต้น นะนี่ก็ต้อง มันจะค่อยเข้าใจเข้าใจก็เกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าไม่มีใครจะต้องปล่อยวางอะไร นะถ้าในระดับจริยธรรมเนี่ยเราก็มักจะได้ยินคำว่า นะฝึกปล่อยวางฝึกปล่อยวางใช่ไหม นะเวลาใครมาว่าอะไรก็ นะแกก็ปล่อยวางสักทีแกจะไปแบกไว้ทำไมเราจะได้ยินสำนวนนี้อะไรจะเกิดช่างมันเถอะ นะช่างหัวมัน จะมาทุกข์กับมันทำไมอะไรอันนี้มีแปลว่ามันมีคนที่จะต้องปล่อยวาง นะแต่พอเราฝึกไปก็จะเห็นได้ว่า อ๋อก็ธรรมชาติทั้งหมดนี่นะที่ทำงานแล้วจะต้องไปปล่อยวางอะไรแล้วเลยไม่มีใครจะต้องปล่อยวางอะไร นะ แค่ใจมันยอมรับ นะใจก็ไม่ใช่ของใครอีกนะใจมันยอมรับความเป็นจริงของธรรมชาติว่าอ๋อมันเป็นของมันอยู่แค่นั้นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะ อาจจะฟังดูปวดหัวหน่อย นะก็ค่อยๆไปทำความเข้าใจกับกายกับใจ ตัวเองนี่แหละนะที่คิดว่ามีตัวเองอยู่นี่แหละนะ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้เข้าใจก็จะเห็นเองว่าอ๋อกายก็เปลี่ยนแปลงเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมันตามธรรมชาติ ใจก็เปลี่ยนแปลงเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเป็นไปตามธรรมชาติแบบนั้นเอง นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน